สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีเครือข่ายนะคะ ความสำคัญของเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ หนึ่ง ทำให้เกิดการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม และสามารถทำงานพร้อมกันได้นะคะ สอง ทำให้สามารถใช้ข้อมูลต่างๆร่วมกัน ซึ่งทำให้เกิดองค์การได้รับประโยชน์มากขึ้น สาม ทำให้สามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า อย่างเช่น ใช้เครื่องประมวลผลร่วมกัน แบ่งกันใช้แฟ้มข้อมูล ใช้เครื่องพิมพ์และอุปกรณ์ที่มีราคาแพงร่วมกันค่ะ และ สี่ ทำให้ลดต้นทุน เพราะการลงทุนสามารถลงทุนให้เหมาะสมกับหน่วยงานได้ค่ะ เรามาดูประเภทของเทคโนโลยีเครือข่ายนะคะ มีสามประเภทด้วยกันคือ หนึ่ง เทคโนโลยีเครือข่ายแลน สอง เทคโนโลยีเครือข่ายแมน และ สาม เทคโนโลยีเครือข่ายแวนนะคะ มาดูเทคโนโลยีเครือข่ายแลนกันก่อน เป็นการเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์เข้าเป็นเครือข่ายแลนนั้นนะคะ เราจะต้องมีจุดมุ่งหมายที่จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเนี่ยสื่อสารข้อมูลระหว่างกันได้ทั้งหมด หากนำเครื่องคอมพิวเตอร์สองเครื่องต่อสายต่อสายสัญญาณเข้าหากัน จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งสองนั้นส่งข้อมูลถึงกันได้ ครั้นเราจะนำเอาคอมพิวเตอร์เครื่องที่สามต่อรวมด้วย เราจะเริ่มมีข้อยุ่งยากเพิ่มมากขึ้นนะคะ และยิ่งถ้ามีเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นจำนวนมาก ก็ยิ่งมีข้อที่ยุ่งยากทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์นั้นสื่อสารกันได้ด้วยเหตุผลนี้ ผู้พัฒนาเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ จึงต้องหาวิธีการ และเทคโนโลยีการเชื่อมโยงเครือข่ายแบบต่างๆค่ะ เพื่อที่จะลดข้อยุ่งยากลงไปค่ะ เครือข่ายแลนที่น่าสนใจนะคะ จะมี Ethernet Ethernet นะคะ เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่พัฒนามาจากโครงสร้างการเชื่อมต่อแบบสายสัญญาณร่วมที่เรียกว่าบัส โดยใช้สายสัญญาณแบบแกนร่วมคือสายโคแอกเชียลเป็นตัวเชื่อมสำหรับระบบบัสนะคะ เป็นระบบเทคโนโลยีที่คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเชื่อมโยงเข้ากับสายสัญญาณเส้นเดียวกัน คือเมื่อมีผู้ต้องส่งข้อมูล ก็ส่งข้อมูลได้เลยค่ะ แต่เนื่องจากไม่มีวิธีการค้นหาเส้นทางที่ส่งว่างหรือเปล่า จึงไม่ทราบว่ามีอุปกรณ์ใดหรือคอมพิวเตอร์เครื่องใด ที่ส่งข้อมูลมาในช่วงเวลาเดียวกัน จึงทำให้เกิดการชนกันและเกิดการสูญหายของข้อมูลนะคะ เครือข่ายแลนที่น่าสนใจอีกเครือข่ายหนึ่งก็คือ Token Ring เป็นเครือข่ายที่บริษัท ไอ บี เอ็ม พัฒนาขึ้น รูปแบบการเชื่อมโยงจะเป็นแบบวงแหวนนะคะ โดยด้านหนึ่งเป็นตัวรับสัญญาณและอีกด้านหนึ่งเป็นตัวส่งสัญญาณ การเชื่อมต่อแบบนี้นะคะทำให้คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องสามารถส่งข้อมูลถึงกันได้ โดยผ่านเส้นทางวงแหวนนี้ค่ะ การติดต่อสื่อสารแบบนี้จะมีการจัดลำดับให้ผลัดกันส่งเพื่อว่าจะได้ไม่สับสนนะคะ มีรูปแบบที่ชัดเจน Token Ring นะคะ ที่ใช้กันอยู่ขณะนี้มีความเร็วในการรับส่งสัญญาณได้ สิบหก ล้านบิตต่อวินาทีค่ะ ข้อมูลแต่ละชุดนะคะ จะมีการกำหนดตำแหน่งแน่นอนว่ามาจากสถานีใด และจะส่งไปที่สถานีใดค่ะ และเครือข่ายที่น่าสนใจอีกหนึ่งเครือข่ายก็คือ Switching นะคะ Switching เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนามาเพื่อให้สามารถรับส่งข้อมูลระหว่างสถานีทำได้เร็วยิ่งขึ้น การคัดเลือกข้อมูลที่ส่งมาและส่งต่อไปยังสถานีปลายทาง จะกระทำที่ชุมสายกลาง ซึ่งเรียกว่า Switching รูปแบบของเครือข่ายนี้นะคะจะมีลักษณะแบบเป็นดาว ซึ่งโครงสร้างนี้จะเหมือนกันแบบอีเทอร์เน็ตที่มีฮับเป็นศูนย์กลาง แต่แตกกันที่แตกต่างกันที่ฮับเป็นจุดร่วมของสายสัญญาณที่ต่อกระจายไปยังทุกสาย แต่ Switching นะคะจะเลือกการสลับสัญญาณไปยังตำแหน่งที่ต้องการเท่านั้น Switching จึงมีข้อดีกว่าฮับ เนื่องจากแต่ละสายสัญญาณจะมีความเป็นอิสระต่อกันมาก ทำให้รับส่งสัญญาณไม่มีปัญหาเรื่องการชนกันของข้อมูลค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการ Switching นะคะ มีหลายแบบเช่น Ethernet Switch และ เอ ที เอ็ม Switch ค่ะ เทคโนโลยีเครือข่าย แมน นะคะ เป็นระบบเครือข่ายระดับเมือง คือมีการเชื่อมโยงกันในพื้นที่ที่กว้างไกลกว่าระบบแลน คืออาจจะเชื่อมโยงกันภายในจังหวัด โดยจะต้องมีการใช้ระบบเครือข่ายขององค์กรโทรศัพท์หรือองค์การสื่อสารแห่งประเทศไทยนะคะ จะมีลักษณะการเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์ที่มีระยะทางไกลกันในช่วง ห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตร ผ่านสายสื่อสารประเภทต่างๆ เช่น เส้นใยแก้วนำแสง สายเคเบิล หรือสายโคเอ็กเชียลค่ะ เทคโนโลยีเครือข่าย แวน นะคะ แวน เป็นเครือข่ายที่ครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้าง หรืออาจจะครอบคลุมทั่วโลกก็ได้ ตัวอย่างเช่น เครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เรารู้จักกันดี แวน จะใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างแลนที่อยู่ห่างไกลกัน เช่น การเชื่อมต่อเครือข่ายของสำนักงานย่อยที่อยู่ห่างไกลกัน ซึ่งแลนก็จะเป็นเทคโนโลยีสำหรับการเชื่อมเครือข่ายภายในองค์กร ภายในอาคาร หรือพื้นที่ที่มีรัศมีประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรค่ะ ส่วน แวน นะคะ เป็นเครือข่ายใช้สำหรับการเชื่อมต่อระยะไกล เช่น เครือข่ายภายในหรือระหว่างเมือง หรือแม้กระทั่งการเชื่อมต่อระหว่างประเทศทั่วโลกด้วยนะคะ องค์ประกอบของเทคโนโลยีเครือข่าย แวน นะคะ ก็จะมี หนึ่ง ระบบสัญญาณ ระบบสัญญาณจะแตกต่างกันมากในเรื่องลักษณะของการส่งสัญญาณ ซึ่งสามารถจำแนกระบบส่งสัญญาณเหล่านี้ออกเป็นสองประเภทก็คือ ระบบส่งสัญญาณแบบวงจรสวิตช์และระบบสัญญาณแบบแพ็กเกจสวิตช์ค่ะ
ระบบส่งสัญญาณแบบวงจรสวิตช์นะคะ วงจรสวิตช์เป็นกลไกสื่อสารข้อมูลที่สร้างเส้นทางข้อมูลระหว่างสถานีรับและสถานีส่งก่อนที่จะทำการส่งข้อมูล เมื่อเส้นทางดังกล่าวนี้สร้างแล้วจะใช้ในการส่งข้อมูลโดยเฉพาะสองสถานีนี้เท่านั้น ตัวอย่างที่เห็นได้ของระบบวงจรสวิตช์ได้แก่ระบบโทรศัพท์ค่ะ ระบบส่งสัญญาณแบบแพ็กเกจสวิตช์นะคะ แพ็กเกจสวิตช์จะแตกต่างจากวงจรสวิตช์คือ ระบบแพ็กเกจสวิตช์จะจัดเส้นทางนำส่งข้อมูลทีละแพ็กเกจ ในขณะที่วงจรสวิตช์จะส่งแพ็กเกจข้อมูลผ่านเส้นทางข้อมูลเดิมที่ได้สร้างไว้แต่ตอนเริ่มต้น การรับส่งข้อมูลแบบนี้จะมีความยืดหยุ่นมากกว่า เนื่องจากสามารถจัดเส้นทางให้หลีกเลี่ยงเส้นทางที่ชำรุดในระหว่างการเชื่อมต่อได้ ในขณะที่เส้นทางข้อมูลเกิดการชำรุดระหว่างการเชื่อมต่อ ในระบบวงจรสวิตช์จะต้องเริ่มกระบวนการเชื่อมต่อใหม่ค่ะ ค่ะ รูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่ายนะคะ รูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบจุดต่อจุดนะคะ หนึ่งนะคะ รูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบจุดต่อจุด รูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบจุดต่อจุด เป็นการเชื่อมต่อแบบพื้นฐานโดยต่อจากอุปกรณ์รับหรือส่งสองชุด ใช้สายสื่อสารเพียงสายเดียว มีความยาวของสายไม่จำกัด เชื่อมต่อสายสื่อสารไว้ตลอดเวลา ซึ่งสายส่งอาจจะเป็นชนิดสายส่งทางเดียว สายส่งกึ่งทางคู่ หรือสายส่งทางคู่แบบสมบูรณ์ก็ได้ และสามารถส่งสัญญาณข้อมูลได้แบบซิงโครนัสหรือแบบอะซิงโครนัสค่ะ สองนะคะ รูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบหลายจุด การเชื่อมต่อแบบหลายจุดแต่จุดมีบัฟเฟอร์ ซึ่งเป็นที่พักเก็บข้อมูลชั่วคราวก่อนทำการส่ง โดยบัฟเฟอร์จะรับข้อมูลมาเก็บเรื่อยๆ จนเต็มบัฟเฟอร์ ข้อมูลจะถูกส่งทันที หรือเมื่อมีคำสั่งให้ส่ง เพื่อใช้สายสื่อสารให้เต็มประสิทธิภาพในการส่งแต่ละครั้ง และช่วงใดที่ว่างก็สามารถให้ผู้อื่นส่งได้ การเชื่อมต่อแบบนี้จะเหมาะกับการสื่อสารที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนักและเป็นข้อมูลที่ไม่ต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าการสื่อสารข้อมูลโดยวิธีการเชื่อมต่อแบบหลายจุด จะประหยัดค่าใช้จ่ายและใช้ระบบสื่อสารได้ค่อนข้างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ค่ะ อุปกรณ์พื้นฐานของเครือข่ายนะคะ หนึ่ง เครื่องศูนย์บริการ สอง เครื่องลูกข่าย สาม การ์ดเครือข่าย สี่ สายเคเบิล ห้า อุปกรณ์ฮับ หก ระบบปฏิบัติการเครือข่ายค่ะ หนึ่ง เครือข่ายเครื่องศูนย์บริการนะคะ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่บริการทรัพยากรให้กับเครื่องลูกข่ายบนเครือข่าย เช่น บริการไฟล์ บริการงานพิมพ์ เป็นต้นค่ะ เครื่องเซิร์ฟเวอร์อาจเป็นคอมพิวเตอร์ระดับเมนเฟรม มินิคอมพิวเตอร์ หรือไมโครคอมพิวเตอร์ก็ได้ การเชื่อมต่อเครือข่ายพิจารณาจากขนาดของเครือข่ายที่ใช้งานค่ะ สามารถแบ่งออกเป็นสถาปัตยกรรมเครือข่ายได้คือ เครือข่ายแบบ peer to peer และเครือข่ายแบบ ไคลเอนต์เซิร์ฟเวอร์ค่ะ เครือข่ายแบบ peer to peer นะคะ เครือข่ายแบบนี้จะเก็บไฟล์และการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้แต่ละคน โดยไม่มีคอมพิวเตอร์ส่วนกลางที่ทำหน้าที่นี้ เรียกได้ว่าต่างคนต่างเก็บ ต่างคนต่างใช้ แต่ผู้ใช้ในเครือข่ายสามารถเรียกใช้ไฟล์คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นได้ ถ้าคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นทำการแชร์ไฟล์เหล่านั้นไว้ เหมาะสำหรับองค์กรขนาดเล็กที่มีคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกันไม่เกิน สิบ เครื่องค่ะ เครือข่ายแบบ Client Server นะคะ เครือข่ายประเภทนี้จะมีเครื่องศูนย์บริการที่เรียกว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ และมีเครื่องลูกข่ายต่างๆเชื่อมโยง โดยเครือข่ายหนึ่งๆ อาจมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์มากกว่าหนึ่งตัวเชื่อมต่อภายในวงแลนเดียวกันก็เป็นได้ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์แต่ละตัวก็รับผิดชอบหน้าที่ที่แตกต่างกันค่ะ สองนะคะ เครื่องลูกข่าย เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อเข้ากับระบบเครือข่ายสำหรับเครือข่ายแบบ Client Server เครื่องลูกข่ายจะต้องล็อก ล็อกออนเข้าระบบเพื่อติดต่อกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ จึงสามารถขอใช้บริการทรัพยากรจากเซิร์ฟเวอร์ได้ค่ะ สามนะคะ การ์ดเครือข่าย การ์ดเครือข่ายเป็นแผงวงจรที่ติดตั้งอยู่ภายในคอมพิวเตอร์ ทั้งเครื่องเซิร์ฟเวอร์และเครื่องลูกข่าย ทำหน้าที่สำคัญของการ์ด หน้าที่สำคัญของการ์ดเครือข่ายก็คือ จะใช้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับสายเคเบิลเครือข่าย คอมพิวเตอร์ปัจจุบันได้ได้บรรจุพอร์ตเครือข่ายชนิด อาร์ เจ สี่สิบห้า ค่ะ สี่ สายเคเบิล คอมพิวเตอร์จะสามารถเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายได้ต้องมีการต้องมีการใช้สายเคเบิลที่ใช้ลำเลียงสัญญาณไฟฟ้าจากต้นทางไปยังปลายทาง เครือข่ายส่วนใหญ่ใช้สาย ยู ที พี สาย ยู ที พี สามารถเชื่อมโยงได้ไกลสุด หนึ่งร้อย เมตร
อุปกรณ์ฮับนะคะ ฮับที่นำมาใช้งานบนเครือข่ายมีจุดประสงค์อยู่สองประการด้วยกันก็คือ หนึ่ง เป็นศูนย์รวมของสายเคเบิลทั้งหมดที่ต้องนำมาเสียบเข้ากับพอร์ตบนฮับ สอง ฮับนำมาใช้เป็นอุปกรณ์ทวนสัญญาณ ซึ่งปกติแล้วสัญญาณไฟฟ้านะคะที่ส่งผ่านตัวกลางจะถูกลดทอนเมื่อส่งไปในระยะทางไกลๆ ดังนั้นฮับจึงนำมาใช้เพื่อเป็นอุปกรณ์ทวนสัญญาณ เพื่อให้สัญญาณนะคะขยายออกไปได้ไกลเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ระบบปฏิบัติการเครือข่าย หรือ เอ็น โอ เอส ระบบปฏิบัติการเครือข่ายคือซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ที่นำมาใช้สำหรับควบคุมเครือข่ายค่ะ ตัวอย่างระบบปฏิบัติการเครือข่ายนะคะ เช่น Novell NetWare Windows สองพัน Server Windows สองพันสาม เป็นต้นค่ะ ตารางการเปรียบเทียบเครือข่าย LAN MAN WAN นะคะ LAN นะคะ ระยะทางคือโดยทั่วไปไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตร สามารถขยายได้ถึง ยี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตรค่ะ แมนนะคะ โดยทั่วไปไม่เกิน สองร้อย เมตร และ แวนค่ะ ไม่ไม่จำกัดระยะทาง ส่วนความเร็วนะคะ แลนคือ สิบต่อ หนึ่งร้อย ต่อ หนึ่งพัน เมกะไบต์ค่ะ แมนนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย เมกะไบต์ค่ะ แวนนะคะ มีหลายความเร็ว ส่วนใหญ่จะมีความเร็วต่ำ ความเร็วสูงนะคะ จะเสียค่าใช้จ่ายสูงค่ะ ต่อมานะคะ มีเดียนะคะ แลนคือหน่วยงานเป็นเจ้าของมีเดียเอง สายทองแดง ไฟเบอร์ และไร้สายค่ะ แมนนะคะ หน่วยงานเป็นเจ้าของมีเดียเอง สายทองแดง ไฟเบอร์ และแวน ผู้ใช้ไม่ได้เป็นเจ้าของ ส่วนใหญ่เช่าบริการสายทองแดง ไฟเบอร์ และดาวเทียมค่ะ ส่วน นอร์ท แลนนะคะ เป็น พี ซี จำนวนไม่มากนัก แมน พี ซี และมินิคอมพิวเตอร์ แวนนะคะ หลายหลากหลายชนิดมาก Switching นะคะ เทคนิคการ Switching มี สาม ประเภทด้วยกันก็คือ หนึ่ง Circuit Switching Network สอง Message Switching Network และ สาม Packet Switching Network ค่ะ Circuit Switching Network นะคะ เป็นการทำงานของชุมสาย Circuit Switching เป็นเทคนิคที่ใช้ในการรับส่งข้อมูลนะคะ แบบหนึ่งโดยที่เมื่อต้องการส่งข้อมูลนะคะ จะต้องสร้างเส้นทางเสียก่อน Circuit Switching นะคะ จะมีการเชื่อมต่อทางกายภาพของวงจรแบบจุดต่อจุดค่ะ และเมื่อรับส่งข้อมูลเสร็จนะคะ จะต้องยกเลิกเส้นทางที่ใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้ใช้นะผู้ใช้อื่นนะคะ สามารถใช้เส้นทางในการสื่อสารได้ค่ะ ค่าใช้จ่ายของการสื่อสารแบบ Circuit Switching นะคะ จึงขึ้นอยู่กับระยะทาง และระยะเวลาที่ใช้เครือข่ายนะคะ แต่จะไม่ขึ้นอยู่กับปริมาณของข้อมูล ตัวอย่างเครือข่ายที่ทำงานแบบ Circuit Switching นะคะ เช่น เครือข่ายของโทรศัพท์เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ Message Switching Network ค่ะ เป็นระบบการสื่อสารข้อมูลที่มีความชาญฉลาดมาก การทำงานในระบบผู้ส่งจะส่ง Message ไปยัง node แรกค่ะ เมื่อ node แรกได้รับข้อมูลจะเก็บข้อมูลไว้ใน buffer และติดต่อไปยัง node ต่อไปค่ะ เมื่อหาเส้นทางไปยัง node ต่อไปได้แล้ว ก็จะทำการส่งข้อมูลที่เก็บไว้ใน buffer ออกไปยัง node นั้นค่ะ และไปจนกว่าจะถึงปลายทางเรียกว่า Source และ Forward ต่อมานะคะ Packet Switching Network คือการสื่อสารแบบ Packet Switching นะคะจะคือข้อมูลจะถูกแบ่งออกเป็นส่วนย่อยๆ และสามารถท่องท่องไปยังช่องทางที่แตกต่างกันค่ะ เมื่อไปถึงปลายทางทุกแพ็กเกจแล้วนะคะ จะกลับไปรวมตัวกันอีกครั้งเป็นข้อมูล ช่องทางหรือเส้นทางจะจะสามารถแชร์หรือแบ่งปันระหว่างแพ็กเกจได้ค่ะทำให้การใช้เส้นทางในการสื่อสารนะคะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อแตกต่างของเทคนิคการ switching นะคะ Circuit Switching จำเป็นต้องมีการกำหนด bandwidth ของช่องสัญญาณไว้ล่วงหน้าค่ะ ซึ่งทำให้เกิดการสูญเสีย bandwidth โดยสูญเปล่าเมื่อไม่มีการใช้ Packet Switching นะคะ จะใช้ bandwidth เมื่อมีการเมื่อมีความต้องการเท่านั้น ข้อแตกต่างอีกข้อก็คือการเรียกเก็บค่าบริการจากเครือข่ายค่ะ โดยทั่วไปเครือข่ายแบบ Packet Switching นะคะ จะเรียกเก็บค่าบริการตามจำนวนกลุ่มข้อมูล หรือแพ็กเกจที่ส่ง และเวลาที่ใช้ในการติดต่อ โดยที่ราคาค่าบริการจะไม่ขึ้นอยู่กับระยะทาง ยกเว้นในกรณีที่มีการส่งข้ามประเทศ แต่สำหรับวิธีของ Circuit Switching นะคะ การเรียกเก็บค่าบริการจะขึ้นอยู่กับระยะทางและเวลาเป็นหลัก โดยไม่ขึ้นอยู่กับ traffic ของการของการใช้แต่อย่างใดค่ะ เครือข่าย เอฟ ดี ดี ไอ นะคะ เครือข่าย เอฟ ดี ดี ไอ เป็นเครือข่ายแบบส่งผ่านเคนและมี bandwidth ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิต โดยใช้สายใยแก้วนำแสงต่อสถานีเป็นวงแหวนสองวงค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้ เอฟ ดี ดี ไอ เป็น backbone ของเครือข่าย เนื่องจาก bandwidth ที่สูงและสามารถเชื่อมต่อสถานีได้ไกลกว่าสายทองแดงมาก ล่าสุดได้มีการพัฒนา ซี ดี ดี ไอ โดยใช้สายคู่เกลียวบิดแทนสายใยแก้วนำแสง แต่ยังคงใช้โปรโตคอลของ เอฟ ดี ดี ไอ ค่ะ เอฟ ดี ดี ไอ นะคะ จะพัฒนาโดย เอ็ เอ เอ็น เอส เอ เมื่อตอนประมาณกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในช่วงนี้นะคะ Workstation แบบ Client Server นะคะ เริ่มใช้แบนด์วิดท์เครือข่ายมากขึ้น ดังนั้นจึงมีความต้องการที่จะใช้สายสัญญาณประเภทใหม่ เพื่อรองรับอัตราข้อมูลได้มากกว่าค่ะ มาตรฐาน เอ ซี ดี ไอ นะคะ ข้อกำหนด สี่ อย่างของ เอ ซี ดี ไอ ก็คือ เอ็ม เอ เอส ในส่วนนี้นะคะจะกำหนดเกี่ยวกับการเข้าถึงสื่อกลางรับส่งข้อมูล และรวมถึงรูปแบบของเฟรมข้อมูลค่ะ การจัดเกี่ยวกับโทเค็นที่อยู่วิธีการคำนวณค่าตรวจสอบข้อผิดพลาดของข้อมูลนะคะ และกลไกเกี่ยวกับเกี่ยวกับการกู้คืนข้อมูลที่เกิดข้อผิดพลาดค่ะ สองนะคะ พี เอส วาย นะคะ ในส่วนนี้นะคะจะกำหนดเกี่ยวกับขั้นตอนการเข้ารหัสข้อมูล สัญญาณนาฬิกา และการจัดเฟรมข้อมูลค่ะ สามนะคะ พี เอ็ม ดี จะกำหนดเกี่ยวกับคุณสมบัติสายสัญญาณที่ใช้นะคะ ซึ่งจะรวมถึงสายไฟเบอร์ ระดับสัญญากำลังของสัญญาณ อัตราการเกิดข้อผิดพลาด ส่วนต่างๆของไฟเบอร์ และหัวเชื่อมต่อที่ใช้ค่ะ สี่นะคะ เอส เอ็ม ที จะกำหนดเกี่ยวกับลักษณะของการเชื่อมต่อกันของแต่ละสถานีค่ะ ข้อกำหนดเกี่ยวกับการควบคุมสถานะสถานีที่เชื่อมต่อกับเข้ากับวงแหวนนะคะ เช่น การเพิ่มสถานี การนำสถานีออกจากเครือข่าย การแยกจุดเสียบ และการกู้คืนการกำหนดค่ะ ค่าเกี่ยวกับเวลาและการเก็บค่าสถิติต่างๆค่ะ กลุ่มข้าพเจ้าก็ขอการจบนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ